สวัสดีครับ ผมไทด์ สกลนครนะครับ อา ตอนนี้บริษัทนะครับมีโครงการรับสมัครลูกไร่นะครับประกันราคาปลูกฟักแก่นะครับเพื่อการส่งออกและก็การบริโภคภายในประเทศนะครับ มีสัญญาประกันราคาขั้นต่ำนะครับ กลุ่มหนึ่ง ก็สามสิบไร่ขึ้นไปนะครับ สามสิบไร่ขึ้นไป ก็ตอนนี้ก็มีคนสมัครมาเยอะละใกล้จะครบตามโครงการกำหนดแล้วนะครับ ท่านใดสนใจจะปลูกนะครับแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง แปด สอง แปด ศูนย์ นะครับผมไทด์ สกลนครยินดีให้คำแนะนำนะครับ